สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แจมรักรถไถซิ่งครับ ไอ้อ้นไรโลทำอะไรครับ บอกให้กลับรถถอยรถเข้าบ้านครับ <laughs> โอ้ขวางทางเลยครับ ก็สวัสดียามเช้านะครับ โอ้ไปอย่างนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นะครับ ลงไปอย่างนะ ฮะ มื่น <laughs> เดี๋ยวดูครับจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ เอางานเข้าครับ ขวางทางเต็มทางเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับความสามารถครับ อ๋อหมด น่าจะลงไปแล้วครับ ทำไม โอ้เต็มทางแล้วครับ บอกให้ถอยรถเข้าบ้านนะครับ อ๋อหน้าลงเลยนะครับ เดี๋ยวดูจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ ขึ้นได้ไหมนะครับ คนนะไอ้อ้วนร้อยโล ถอยขึ้นซื่อๆเลย ขึ้นซื่อๆ จะได้หรือเปล่าครับ เต็มทางเลยครับ <laughs> ดีนะครับรถไม่มาครับ เดี๋ยวดูทำไงต่อครับ ตอนนี้รถเกี่ยวก็ไปจอดอยู่ที่บ้านศรีบุญเรืองนะครับ ไปลงไว้เมื่อวานนะครับ แล้วก็เอารถมา เอารถมาผมว่าจะเชื่อมขาตั้งหลังนะครับ ก็คิดไปคิดมาแล้วก็ เวลารถรถเปล่านี่มันก็จะสูงนะครับ แต่เวลาขึ้นรถแล้วมันต่ำนะครับ ก็เลยตัดท่อนไม้เอานะครับ ง่ายดีนะครับ ก็รถไปลงไว้เมื่อวานครับ ว่าจะไปเกี่ยวข้าวนะครับ ดูดข้าวนะครับ ฝนตกเฉยครับ ก็เลย ไม่ได้ดูดข้าวนะครับ ก็รถลงไว้แล้วก็เอาเทรลเลอร์กลับบ้านนะครับ เหรอ ถอยเข้าบ้านนะ ชอบเล่นโคลนนะครับ ดูที่ดีๆก็ไม่มานะครับ มาลงโคลนลึกๆนะครับ ก็วันนี้ก็บรรยากาศก็น่าจะไม่ตกแล้วนะฝนนะครับ เดี๋ยวก็กินข้าวเช้าแล้วก็ ไปทำงานเลยนะครับ ดูรอยครับ มันน่าจะ ใส่ เพลาเดียวนะครับแค่เพลาหลังนะครับล้อล้อหลังนะครับแล้วก็มันลื่นนะครับ รอยลื่นนะครับลื่นลงเลยนะครับ ดูครับความสามารถครับ จะเข้าบ้านได้หรือเปล่าครับ ได้ไหมครับ โอ้สบายครับ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันที่หน้างาน เกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามช่องจัยมันรักรถไถซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่หน้างานดูดข้าวครับ หวังว่าฝนอาจจะไม่ตกแล้วนะครับ งานไถไร่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ฝนตกนะครับทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ถอยเข้าบ้านก็ได้นะครับ ทั้งทั้งที่คิดว่าไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ถอยมาตรงนี้นี่ดูเหมือนจะยากนะครับ <laughs>